สวัสดีครับ วันนี้มาชมรถ FORD RANGER นะครับโฉมปี 2016 กับรุ่น XLT คันนี้ลูกค้า ปรับแต่ง พวงมาลัยมาใหม่นะครับ ซึ่งตัวนี้เราก็ set up เข้ากับชุด จอให้นะครับ ฟังก์ชันอื่นๆนะครับของการปรับแอร์นะครับ ก็จะแสดงผลบนขอบจอล่างนะครับ ไม่ว่าการ เร่งพัดลมนะครับ หรือว่าในโหมดการปรับตำแหน่งลมต่างๆนะครับ หรือระบบเปิดปิด AC on AC off นะครับ ก็จะแสดงผล หรือแม้กระทั่งการเปิดปิดช่องลม นะครับ ภายในภายนอกตัวนี้นะครับ ก็จะโชว์ขึ้นมา แล้วก็ มีแจ้งอุณหภูมิภายนอกด้วยนะครับสำหรับรถ FORD RANGER นะครับ กับงานติดตั้งมาตรฐานกับเรานะครับ เครื่องเล่นจอ Android สนุกทุกความบันเทิงนะครับ ไม่ว่า YouTube Google Map แผนที่นำทางที่ดีที่สุด หรือแอปพลิเคชันอื่นๆ เราสามารถเพิ่มเติมได้จาก Play Store จบในเครื่องเดียว และระบบวงจรเสียง ที่ดีนะครับ มี Equalizer นะครับ ในรูปแบบต่างๆ หรือปรับตั้งค่าเอง มีระบบ Loudness แล้วก็จุดตกเสียงเราสามารถเลือกได้ จบครบพร้อมในเครื่องเดียวนะครับ กับเราร้าน Autotech CarDesign ตรงกันข้ามปตท.วนารมย์ถนนเลี่ยงเมือง จังหวัดอุบลราชธานี ยินดีให้บริการนะครับ และรายการชุดแต่ง ประดับยนต์อื่นๆนะครับ หรือ ชุดแต่งออฟโรดกันชนเหล็ก หลังคา roll bar มีครบ จบ กับเราได้นะครับ ยินดีให้บริการ หมายเลข 0868599633 ยินดีให้บริการ สวัสดีครับ ตอนนี้เรากำลังเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับ ระบบ วงเลี้ยว ของตัวชุดกล่องแคนบัสตัวนี้ มีนะครับ นี่นะครับ พร้อมเส้นกะระยะ แล้วก็ ระบบเซ็นเซอร์หลังนะครับ หากมีคนเดินผ่านก็จะทำงานอาร์ตี้ครับ เดินผ่านหลังรถให้หน่อยครับ หนูเดินผ่านกันชนให้หน่อยครับ นี่ฮะแถบสัญญาณก็จะขึ้นมานะครับ ลิงก์กับระบบเดิมรถได้ เสร็จแล้วครับ ขอบคุณลูกค้ามากๆครับ รถแต่งสวยมากนะครับ เปลี่ยนชุดแต่งหน้าใหม่เป็น F150